ฟุตบอล เอฟ เอ ครับอังกฤษครับ คืนนี้เป็นรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะฮะนอริชซิตี้ เล่นที่แคโรโรสฮะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับห้าทุ่มครึ่ง แมนยูครับ ภาพรวมๆได้เปรียบเยอะเลยฮะ บุกไปได้เปรียบอ่า หนึ่งจุดสองห้า เลยครับ ซึ่งนอริชซิตี้เนี่ยเป็นบ๊วยนะฮะ เป้าหมายหลักแน่นอนครับ พวกเขาหนีตกชั้น แต่ว่าถ้าได้ เอฟ เอ ครับเข้ารอบลึกๆ หรือไปถึงแชมป์ได้นี่ก็ถือว่าเป็นโบนัสนะฮะ เพราะงั้นก็ยังทุ่มเท พอสมควรเลยนะข้างหน้าก็ถือว่าใช้ได้นะ ปุกกี้ คานเวล บนเดียพวกนี้ แต่ พวกเขาออก restart นี่ก็ยังเละเหมือนเดิมนะฮะ แพ้เซาท์แฮมป์ตันคาบ้าน ศูนย์สาม ตามด้วยแพ้เอเวอร์ตันอีก ศูนย์หนึ่ง คือตอนนี้อ่ะพูดตรงเลยว่านอริชเนี่ยกลายเป็นทีมที่เรียกว่าเกมรับยังรั่วเหมือนเดิม แต่เกมรุก ไม่ดีเหมือนเมื่อต้นฤดูกาลนะฮะ ขณะที่แมนยูวันนี้อ่าอาจจะไม่ได้มาชุดใหญ่นะฮะ พวกอิกาโลดานิเอลเจมส์ อันเดรสเปเรล่ามาต้าลงสนามก็หวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะถ้าจัดชุดนี้ แต่ทั้งแมวก็ยังเชื่อว่ายังไงเนี่ยต้องมีการสอดใส่แกนหลักเข้าไปบ้างนะฮะ บรูโน่ ป็อกบา แรชฟอร์ด มาร์คซิยาพวกนี้ต้องมีบ้างนะฮะ ไม่งั้นเนี่ย เหลือเสียสมดุลหมดนะ เพราะว่าแมนยูเป้าหมายก็ต้องเป็นแชมป์เอฟเอคัพเหมือนกัน นั่นหมายว่าถึงแม้ว่าแมนยูจะตัวจริงผสมตัวสำรองก็ยังดีกว่านอริชอย่าลืมว่าแมนยูไม่แพ้ใครมา สิบสาม นัดในทุกรายการครับ พวกเขายังดีพอที่จะบุกชนะนอริชซิตี้ครับ ก็ฟันธงว่าแมนยูจะเข้าวินครับลุ้นเม็ดที่สองกันครับผม